เป็น feel โหดๆเป็น feel โหดๆเป็น feel โหดๆเออตบจูบตบจูบ
ตบจูบอ่ะนะละครไทยไม่เคยดูเหรอ
ผมรู้จักแต่ตาคีครับผม
ตาคีไม่มีจูบตาคีไม่มีจูบ
เอาไว้ก่อน
เออนาทีไม่มีจูบ นางแพทย์สยาม
ผมต้องพูดเหรอ
เออ
เออ
พูดกับหนูนะ
ละครละคร
ใช่
พูดไม่ลงกันดิหนูพูดมา
ละคร
ฮะ หนูพูดเหรอ
พูดกับเฮียกัน ละครละคร
น้องแพทย์สยาม
เราจะพูดอะไรต่อนะ
คุณมาอ้อนหัวใจผมทำไม
คุณมาอ้อนหัวใจผมทำไม
ฉันไม่ได้ทำอะไรนะคุณเข้ามาหาฉันเพราะความสวย
ผมไม่ได้ทำอะไรนะ คุณเข้ามาผมด้วยความหล่อ
ตรงไหนสวย
ตรงไหนหรอ
ตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่อ้าวดูบทด้วยสินี่ตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้ใช่ไหม
คุณจะทำอะไรฉันน่ะ
คุณจะทำอะไรผมอะ
มันต้องโดนสักที
ต้องโดนสักที
ขอสองที
บทไม่มีนะอันนี้เติมเองแต่ดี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  นั้นทีที่หนึ่ง
ทีที่หนึ่ง
โดนตบ
โดนตบ
โอ๊ย เรากลับมาและ
และ ตบแล้วใช่ไหม มันก็ต้องโดนจูบ
เห็นไหมบอกแล้วรู้จักคนน้อยแล้วรู้จักสองคนนี้น้อยเกินไป
เมื่อกี้เธอจูบกันเหรอ
ฮะ
เมื่อกี้เธอจูบกันเหรอ
จูบไปแล้วเมื่อกี้
อุ้ยแรงมาก
มันไม่
ไม่น่าไปเล่นกับเขาเลย
มันยังไม่ complete ดูใหม่อีกที
ฮะ
ตบแล้ว
อันนี้ชอบแหละ
เธอยังไม่เห็นเลยผู้กำกับยังไม่ได้สั่งเลย ตบแล้วต้องโดนจูบ
มันเป็นละครหนู
หายใจ หายใจ
ไม่โดน
ถ้าตาฉันมีกล้องนะ
ไม่โดน
โอ้โห จบบริบูรณ์เลยล่ะ
ไม่น่าไปท้าเขาเลย
ก็หนูก็บอกว่าเขา ก็เจอไม่นานไม่รู้ว่าจะเป็นคนแบบนี้
การแสดงการแสดง
การแสดงการแสดงทำได้ทุกบทบาทค่ะ
เอาการแสดง อ่า
สองคนนี้คือแบบ อย่าไปท้าอะไรเขาเขาทำได้หมดนั่นแหละครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคร
ะขอบคุณมากเลย
ขัอใช้
บ
ค่ะ
พื้นที่นี้ฝากอะไรสักอย่างได้ไหม
ได้เลย
โอ้ย หนูด้วย
คุณมีสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ครับ
ฝากยังไงดีอ่ะ
เออ
ขอฝากเรา เนี่ย
หนังเราชื่ออะไรนะ
เอา
พี่เติ้ลอยู่ไหนนะ
เพื่อนน่าจะอยู่สักที่หนึ่งในนี้แหละ
ดีว่าราวี
หนึ่งสองสาม
ดีว่าราวี
ดีว่าลาวี10ปะ
10 ธันวาคมเธอฝากสิคอนเสิร์ตเธอ
อ้าว
10 ธันวาคมนี้ทุกโรง
คมนี้
ทุกโรงภาพยนตร์ค่
ภาพยนตร์
พร้อมกันก็ได้หนึ่งสองสาม
ะ 10 ธันวาคมนี้
10 ธันวาคมนี้
ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ทุกโรงภาพย นตร์ ฝากหนังพวกเรา3คนด้วยนะพวกเรา
ใช่ค่ะ
แก๊งตาคลีใช่
สภาพพวกเราเป็นดารานะคะสองคนนี้ ฝากไว้ด้วยค่ะ
โอเค
โอเค
ก็วันนี้สนุกมากๆเลยพาละครในวันนี้นะคะขอบคุณพี่นินิวพี่ปิงปองที่มาสร้างสีสัน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้พวกเราในวันนี้
ไปเถอะเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวก็ให้เขาตบให้เขาจูบกันอีกอะ
เออแล้วอยู่แล้วก็จูบกันอีกอ่ะ
ไหนอีกสักทีสิ
โอ๊ย
โอ้ย
อืม
ทั้งวันอยู่กองก็เงี้ยทั้งวัน
ทั้งวัน งั้นต่อไป
ฮะ
เราไปเตรียมโชว์ต่อไปดีไหม่
ใช อุ๊ยลืมอ่ะลืมชวนพี่ปิงปองพี่นินิวปีหน้ามาเล่นมนต์รักฮักอีหลีไหม
อ๋อชวนเลยตรงนี้
เดี๋ยวไปแอบชวนก่อนอาจจะได้เห็น
โอเค
ส่วนเรา อ๋อมนต์รักฮักอีหลีปีหน้า 2026 แน่นอนไม่ย้ายครับ